สวัสดีครับผม Benzbaball นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านทีเด็ดหน้าช่องที่ให้ไปเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยเหาะกันเลยทีเดียวนะครับอย่างตัวแรกนะครับคิโลนานะครับตัวที่สองเบอร์ลี่นะครับและตัวที่สามเบลวิต้าก็ต้องบอกเลยว่าอร่อยเหาะกันไปทั้งแก๊งเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้และวันนี้ผมหยิบยกมาสามคู่แบบจุกๆเลยนะครับสามคู่ครับได้ยินไม่ผิดเป็นสามคู่วันนี้ให้ไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่แรกคู่แรกเลยนะครับให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เลทกำแพงสามช่วงตัวในวันนี้ต้องบอกเลยว่ายักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็น่าจะข้ามเลทกำแพงไปได้นะครับสามช่วงตัวไม่น่าพอสำหรับเขาตัวที่สองนะครับให้ไปที่บาร์เซโลนาบาร์เซโลนาวันนี้ได้เลทกำแพงมาค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่น่าพอสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับถือว่ายังน้อยสำหรับเขาไปด้วยซ้ำสองช่วงตัวครับวันนี้บาร์เซโลนาน่าจะผ่านได้และตัวที่สามครับเป็นการบุกไปเยือนนะครับทางด้านของปอร์โต้ครับบุกไปเยือนชัคตาโดเน็กนะครับในวันนี้ได้เลทกำแพงมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับผมมองว่าน่าจะผ่านได้หนึ่งเม็ดน่าจะมีสำหรับทางด้านของปอร์โต้รอลุ้นเม็ดที่สองแล้วก็รอลุ้นเม็ดที่สามอร่อยเหาะกันไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้และสามตัวชัวร์จริงนะครับก็ตัวแรกให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวที่สองให้ไปที่บาร์เซโลนาตัวที่สามให้ไปที่ปอร์โต้ ผมมั่นใจว่าพรุ่งนี้จะต้องอร่อยเหาะอีกหนึ่งวันอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกให้กดเข้าไปที่หน้าช่องก่อนเลยจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์และวันนี้ผม Benzbaball ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ